ใส่ไป
จุดจุดจุด
ตื่นแล้วพี่น้อง
ฮะฮะ
ลูกผู้ขาตื่นแล้ว ตื่นขึ้นมาก็หัวเตือนหัวเตือน เพราะว่าอะไร เพราะเป็นลูกผีบ้า
นะ
ลูกพ่อผีบ้าโอ้ยนั่นถ้าทันแล้ว ลูกขึ้นมาไทยเดียวกันมันจะไม่ทันแล้วลูกมันจะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วลูกเขาจะไปแล้ว
เออ
อะไรจะงวยบึ้ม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 งวย ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆ อย่าเพิ่งงวย ใครจะงวยคนนั้นไม่ได้ไปนะใครงวยคนนั้นไม่ได้ไปนะ ใครงวยไม่ได้ไปนะ
จักรจีจักรจีจักรจี
อ่านะนี่
อย่าดิน
ใช้ส่งเจ้านะ
นาดิ้นอยู่นี่นะ
อายุซื้ออายุซื้ออะไรข้างหน้าข้างหลังบัดนี้มึงรู้ลูก
อันนี้ข้างหน้า
แม่นบ่ล่ะ เอาใส่ไปรวด อ่า อย่าฟัง ทำท่าได้ใส่อยู่ เพราะนี่นี่ ใจแน่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆแป๊บนึงใส่ดีกว่ามันท่านบริหารใส่ส่ง ใส่ส่งใส่ส่งอะไร อะไรคือส่งหูจักบ่
แล้วลูกเขา
ไดโนเสาร์ เดี๋ยวมันมาถือทางแล้วมันโบตรง นี่บ่ส่งนะ เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนตื่นแล้วครับสวัสดีครับเอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะตื่นมาแล้วเป็นไงบ้างคะทรงผมพังหมดแล้วอุตส่าห์มาให้นี่ ไปไปลองไปลองครับพี่น้อง โอ้ยครับผมเอาแล้วครับผมกัน ครับผมห่วยบึ้ม ตื่นแล้วพี่น้อง นั่นเหยียบเพิ่มเกินมัน